สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิว วีออส มือ2นะครับช่องที่จะรวบรวมนะฮะรถ Vios และ Yaris มือ 2 คุณภาพเกรด A นะฮะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถ Vios และ Yaris มือ 2 ทุกคันที่ผมนำมารีวิวให้ชมนะฮะผมจะ รวบรวมนะครับ Vios ของบริษัทเพชรยนต์นะฮะแล้วก็ Yaris เหมือนกันนะไว้ที่ช่องนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเลื่อนหาได้ดูในช่องได้เลยนะครับและจะอัปเดตทุกวันในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับถึง 19 นาฬิกาของทุกๆวันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมมีเพชรยนต์พาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้าใหม่สวยๆ 1 คันนะครับคันนี้เป็น 1.5 TRD Sportivo นะครับเป็นปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 ไฮไลท์ของคันนี้เลยคุณผู้ชมเลขไมล์นะครับ คันนี้ใช้งานน้อยมากเป็นรถบ้านนะครับใช้งานแค่ 40,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม Vios นะ TRD Sportivo ปี 14.15 เลขไมล์ 40,000 คุณผู้ชมครับ งดงามจริงๆสำหรับตัวรถคันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันของแท้โรงงานนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะฮะสเกิร์ตด้านล่างนะเนี่ยลาย TRD นะครับเห็นไหมฮะของ TRD เลยแท้ๆโรงงานนะครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับไฟตัดหมอกล้อแม็กหล่อๆแบบนี้ นะครับในราคาเพียง 335,000 บาทเท่านั้นไม่ 40,000 คุณผู้ชม รับประกันว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนโครงสร้างเดิมแท้ 100% นะครับไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ Vios คันนี้นะคุณผู้ชมจะเป็นตัว Gen 3 นะแต่เป็น Gen 3 ที่ ยังไม่ change นะครับยังไม่ change คุณผู้ชมจะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยยังเป็น multi-reflector แบบธรรมดาอยู่เนาะยังไม่ได้ change เป็นตัวพวกโฉมปี 17 ขึ้นไปหรือปี 16 ปลายปีเนี่ยมันจะ change แล้วนะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะและมีเส้นโครเมียมนะฮะ คิ้วเป็นคิ้วแล้วกันผมเรียกเป็นคิ้วแล้วกันคิ้วโครเมียมคาดให้2ข้างนิดหน่อยเพื่อให้ ตัวรถมีดูมิติมากขึ้นแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับตัว TRD นะครับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับกันชนด้านหน้าเป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นลายตารางคล้ายๆลาย Kevlar นิดนึงนะจะไม่ได้เป็นผิวเรียบนะครับเนี่ยมองจากภาพจะพอเห็นเนาะ นะครับก็ถือว่าสวยงามนะทำให้ออกมา มันรูปแบบมันรับกับทรงสปอร์ตนิดนึงนะคันนี้ก็เป็น TRD นะพอมีชุดแต่งรอบคันมาเนี่ยมันก็ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ล้อ Lenso มาให้เนี่ย นะครับ ติดล้อแม็กเลนโซ่มาให้สภาพแบบเนียนกริบสวยมากนะครับเฉพาะล้อแม็กเนี่ยผมว่าหล่อมากๆแล้วล้อแม็กเป็นสีดำนะฮะซึ่งตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้ดีนะครับสเกิร์ตรอบคันก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นของ TRD แท้ๆเลย นะครับสำหรับยางนะฮะเป็น 195/55 R15 นะครับตัวยางเป็นดันลอปนะฮะเป็นดันลอปตัวปีนี่ผมยังไม่แน่ใจว่ายางปีอะไรนะผมไม่ได้ดูมานะครับยางเป็นปี 18 นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวยางผมเปลี่ยนให้นะครับยางเนี่ยตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์นะฮะเราไม่ปล่อยรถยางที่ปี 18 ให้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ตรงนี้นะครับคุยกันตามนี้เลยนะครับแต่ก็แม็กสวยๆนะให้ดูแม็กดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดัมนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆสวยๆนะฮะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คคงสภาพเดิม นะครับงดงามเลยนะ บางกลิ้งเลยแก้มนะครับไล่เคาะดูนะ เห็นไหม บางมากบางกริบเลยนะครับเดิมๆเหล็กเดิมๆไม่มีโป๊หนานะฮะแต่ก็มีในเรื่องของเก็บสีถามว่ามีไหมนะต้องยอมรับนะครับว่ารถมือสองเนี่ยจะต้องมีบ้างแหละนิดๆหน่อยๆนะริ้วรอยอะไรพวกนี้นะครับแต่แบบโป๊หนาตึกไม่มีก็เนี่ยฟังเสียงเคาะดู บางกลิ้งนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะฮะไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้ตรงแก้มก็มีติดไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะฮะตัว TRD เนี่ยของปี 14.15 เนี่ยโฉมนี้นะเป็นโฉมก่อนเชนเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะฮะเหมือนเขาเอาตัวรุ่นล่างไปทำเป็น TRD เนาะก็คือสเปคมันจะไม่มีอะไรเลยพูดตามตรงนะฮะเน้นใช้งานเน้นหล่อภายนอกอย่างเดียวภายในไม่มีอะไรเลยนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นพับมือ นะฮะพับมือมันยังไม่ได้เป็นปรับพับไฟฟ้า ใช่ยังไม่ได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับยังเป็นพับมืออยู่นะกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เน้นออปชั่นภายในแต่เรื่องสมรรถนะอะไรต่างๆเนี่ย <coughs> ขออภัยคุณผู้ชมแน่นอนว่าดีนะเรื่องสมรรถนะต่างๆนะครับ จบแน่นอนในคันนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเน้นที่ภายนอกเนี่ยหล่อสุดๆนะฮะกระจกนะฮะด้านหน้าเดิมแท้ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยกันสาดนะติดมาให้ทั้ง4มุมประตูเป็นของ Vios เลยนะครับนี่กระจกนะฮะ Toyota นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นฟิล์มผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนสะท้อนแสงนิดนึงนะฮะเห็นไหมมันจะฟิล์มสวยๆนะหล่อๆนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับใครได้ไปไม่แค่ 40,000 นะครับสภาพตัวรถโครงสร้างต่างๆคงสภาพเดิมนะฮะด้านหลังเนี่ย โอเคดูต่อนะครับขออภัยเมื่อกี้กล้องตัดไปนะครับด้านหลังนะฮะสปอยเลอร์นะครับของ TRD เลยนะฮะโลโก้ TRD อยู่ตรงนี้ นะครับนี่เห็นไหมฮะ โลโก้ TRD คุณผู้ชมสปอยเลอร์ TRD แท้ๆสเกิร์ตก็ TRD แท้ๆนะครับ เป็น TRD แท้นะครับคันนี้ไม่ได้ว่าแต่งเหมือน TRD นะครับเป็น TRD แท้ๆ TRD Sportivo ชุดแต่งเดิมแท้โรงงานรอบคันฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันกระจกเดิมแท้ทุกบานนะกระจกหลังไล่ฝ้าครบถ้วนนะฮะสวยๆเลยเบรกดวงที่3อยู่ในนี้นะครับงดงามนะสำหรับตัว TRD คันนี้นะครับหล่อมากๆใครได้ไปยินดีด้วยนะครับไมล์ 40,000 รถบ้านแท้ๆเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึง นะครับ เปิดมานะครับ หัวน็อตนะครับด้านหลังฝากระโปรงด้านท้ายนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ เห็นไหมฮะเนี่ยรีวิวดูรีวิวผมนะครับ เรียกว่าคลิปเดียวเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะเพราะว่าผมถ่ายให้ดูแบบสภาพตัวรถเนี่ยแบบเห็นกันจะทุกซอกทุกมุมที่ จะต้องดูรถมือสองเนี่ยผมถ่ายให้ดูได้หมดเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดนะครับดูโครงสร้างด้านหลังฝั่งขวาก่อน นะฮะแผ่นเหล็กนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนนะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวแบบนี้เม็ดอาร์คสวยๆนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตามที่ผมแจ้งไปรถใหม่แค่ 40,000 นะครับเนี่ย ท้ายนะครับสีด้านท้ายนะฮะนี่นะครับเดิมๆเลยถ้ามีชนนะฮะแล้วมีการซ่อมเนี่ย ซีลเนี่ยพวกนี้ซีลสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะสีเทาแบบนี้นะครับอันนี้คือซีลเดิมๆสวยๆเลยเม็ดอาร์คสวยๆเรียงตัวนะครับคือเดิมหลังเดิมฝากระโปรงท้ายไม่เคยขยับหัวน็อตคานด้านหลังนะฮะเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆคงสภาพเดิมไว้ทั้งหมด นะครับถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็สวยนะต้องยอมรับจริงๆผมดูรถเนี่ยคันนี้ผมมองว่า เรื่องราคาผมไม่แน่ใจนะบางคุณผู้ชมท่านอาจจะมองว่าแพงหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ผมมองว่าสมราคากับตัวเลขไมล์นะฮะและรถเนี่ยก็สวยแล้วก็เดิมนะครับ ไม่เสียเงินเปล่าแน่นอนนะพูดกันตามตรงนะดูด้านทางด้านท้ายสวยงามนะครับคันนี้ขับหล่อมากใครชอบแบบว่าแต่งหน่อยๆล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเป็นเลนโซ่นะครับก็สบายสบาย 335,000 บาทนะครับภายในนะฮะจะได้เป็นจอ Android มาแล้วด้วยนะครับจอ Android ติดตั้งมาให้แล้วด้วย อันนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะว่าบริษัทเพชรยนต์เนี่ยไปติดตั้งมาให้ใหม่นะฮะเป็นจอใหม่นะครับเป็นจอ Android จอใหม่เลยนะครับนี่ 335,000 ใบสคบนะครับ 1.5 TRD ปี 14 แต่จดทะเบียนปี 15 นะครับไมล์ 40,000 นะสุดยอดนะสำหรับเลขไมล์ผมเปิดไฟนิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นกันนะครับพวงมาลัยหนังเดิมโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดาธรรมดาหนังเดิมโรงงานนะฮะก็มีลวดลายนิดหน่อยนะฮะตามสไตล์ของ TRD นะครับ Airbag 2 ใบนะฮะ จอเนี่ยก็ได้ DVD ใส่ได้นะฮะ DVD FM AM อะไรพวกนี้ได้หมดเป็นจอ Android นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนรถแล้วสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพ นะครับเดิมๆนะครับสตาร์ทง่ายๆดูเลขไมล์นะฮะไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงเพลงก่อน โอเค นะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ไมล์แค่ 40,000 นะครับจอ Android นะฮะเนี่ยจอใช้งานได้ปกติเลยนะครับอยากเล่นอะไรได้หมดนะเห็นไหมจอ Android เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยเนี่ยเขาไปเปลี่ยนจอมานะครับใส่จอเพิ่มให้เป็นจอ Android นะผมก็ พอกลับมาถึงร้านผมหยิบมาให้รีวิวเลยจอเพิ่งใส่มาเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ Air Analog ปรับได้4ระดับ นะฮะปกติดีนะครับเกียร์ออโต้ CVT นะฮะ เดิมๆแบบนี้ สวยงามนะครับคอนโซลสวยสะอาดนะครับไม่มีรอยฉีกขาดอะไร งดงามเลยนะฮะใครได้ไปโชคดีแน่นอนนะครับสำหรับตัว TRD คันนี้นะฮะแผงประตูครับเดิมๆ นี่ เดิมๆนะครับซีลนะฮะกับฝาประตูนะฮะ นี่อึ๊บ นะครับเล็บจิกเข้านะครับผมแกะตะเข็บเม็ดอาร์คให้ดูนะครับเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้สีเดิมๆจับไป สบายๆมือนะครับ ประมาณนี้ดูเบาะหลังกันนิดนึง นะครับ เบาะหลังนะฮะนี่นะครับหนังเดิมโรงงานนะครับเบาะแน่นๆแบบนี้นั่งสบายๆหัวเบาะเนี่ยมีให้ครบนะอันนี้เขาถอดสปานะฮะหัวเบาะตรงเนี้ย นะครับนี่สวยๆนะครับตะเข็บแดงเบาะหนังตะเข็บแดงสไตล์ TRD นะครับเป็นเบาะ TRD เดิมแท้เลยนะครับเบาะคนนั่งก็เหมือนกันนะตรงนี้เดี๋ยวจะต้องทำเพิ่มเติมให้สำหรับเบาะคนขับนะปีกตรงนี้ยุบแล้วนะครับเดี๋ยวไปหนุนเพิ่มเติมให้เบาะหนังเดิมๆ TRD เห็นไหมฮะ สวยนะครับเบาะ นะเบาะหนังตะเข็บแดงนะครับโอเคปิดไฟเดี๋ยวไปดูกันต่อหน้าห้องเครื่องยนต์กัน นะครับ สวยนะคุณผู้ชม TRD Sportivo สนใจรีบโทรรีบทักมานะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้การจัดไฟแนนซ์ต่างๆปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้ากัน โอเคครับคุณผู้ชมไปต่อกันในเรื่องของห้องเครื่องยนต์กันนะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมของเขาฝาดำยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่นะเมื่อกี้เหมือนผมจะพูดว่า CVT นะผมปากลั่นนะปกติรีวิวแต่ตัวโฉมในปี 17 ขึ้นไปนะครับ มันก็เพลินไปหน่อยนะฮะคันนี้เป็นปี 14.15 นะครับเครื่องยนต์ยังเป็นฝาดำอยู่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับโครงสร้างเดิมๆแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะอาจจะมีเสียงฝนเข้าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่ นะฮะ ใบ สติกเกอร์มอกนะครับเบ้าโช้คเดิมๆสวยๆเลยคุณผู้ชมเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหัวน็อต ไม่เคยขยับนะครับไมล์ 40,000 เนี่ยดูสภาพดิเนียนกริบเลยนะครับ นะครับหัวน็อตนะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะครับคุณผู้ชมซีลเอาเล็บจิกเข้าฝากระโปรงเดิมแท้สติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ครบถ้วนนะซีลเอาเล็บจิกเข้านุ่มๆเสียงฝนเริ่มดังนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวแล้วนะตาปั๊มโตโยต้านะครับฝากระโปรงเดิมหน้าเดิมนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆ นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวรถคันนี้นะฮะเสียงฝนอาจจะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับวันนี้ก็ฝาก Vios 1.5 TRD Sportivo ปี 14.15 คันนี้ไว้ด้วยนะครับไมล์แค่ 40,000 นะฮะราคา 335,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรรีบทักกันมาได้เลยสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ